เจ็ดประโยคการต่อราคาเครื่องเนาะที่ควรหูความหมายก็คือว่าเจ็ดประโยคนี้นําใส่ในการต่อราคาสินค้าโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะแล้วผู้ชายก็ใส่ได้เนาะที่มักไปซื้อเครื่องในห้างจีนแล้วบุหว,ว่าสิต่อจังไดราคาให้เขารุเนาะในที่นี้มีคําตอบเอาไปเบิงน้ากันเนาะข้อถามในอันนี้ราคาเท่าใดอ่าสมมติว่าข้อถามในอันนี้ราคาเท่าใดภาษาจีนวาวา 请问，请问别话何谈呢？这个多少钱啊、嗯？这个别话安尼多少钱？别话拉卡套袋，OK 呢？请问这个多少钱？他们呢？安尼拉卡套袋，OK 安尼拉卡套袋。不用他们东谈东胡呢，嗯，啊，不用第四，这是贵了一点儿。 จ้าื่อก <trading> ุยเลยเดียวอันนี้ลักษณะแบบว่าเวลาเขาเขาถามราคาทำมิดเนาะเขาบอกราคาปุ๊บเขาว่าโอ้แพงแพงโพติบ่หแล้วแพงเกินที่บ่อประมาณนี้ตัวนี้แพงโพดเออแพงโพดใส่หมองนี้แพงโพติบ่แบบลักษณะเบาแบบเาหยอกเขาเนี่ยแพงโพติบ่ประมาณนี้เขาว่าเจ้าื่อกุยเลยเดียวเาื่อกุยเลยเดีวแบลว่าแพงโพติบ่าโอเคแพงโพติบ่ นี่เนาะเป็นประโยคที่สองประโยคต่อไปว่าน,นี้เ<ะ>จ้าลุดใดเท่าใดอ่าลุดราคาเด้อนี่หรอลีงเนาะเจ้าลุดใดเท่าใดข้อหมายว่าลุดราคาน,นั่นเองสมมุติว่าเขาถามราคาเมื่อกี้นี้เราบอกไปแล้วนะครับว่าบอกให้เขาลุดเอาวะเจ้าลุดได้เท่าใดอ่าอันนี้แหละการต่อราคาเนาะเจ้าลุดได้เท่าใดภาษาจีนมาวะหนีหนึ่ง 便宜多少便宜แปลว่าคันเพียนอีตัวเดียวนี่จะแปลว่าถึกเนาะถึกแต่ว่าคันในประโยคนี้จะแปลว่าลดได้เท่าใดโอเคเนาะความหมายว่าให้มันทึกกลัวเก่ากันได้เท่าใดเนาะจากราคาเดิมที่เขาบอกอะไรให้มันทึกลงได้เท่าใดเนาะจะบอกว่านี้หนึ่ง便宜多少นี้หนึ่ง便宜多少โอเคเนาะ ยกต่อไปรุดให้คอยอีกแน่อสมมุติเขารุดแล้วรุดแล้วเอากระว่ารุดให้คอยอีกแน่อรุดให้คอยอีกแน่แบบหลังจากเขารุดให้ฮอนแล้วเนาะเขากอกว่ารุดให้คอยอีกแน่ภาษาจีนว่าว่าซ้ายเกย์วัว便宜一点儿้ายคำว่าซ้ายแปลว่าอีกเนาะเกย์วัวให้อ่าเกย์วัวให้คอยเนาะพีย便宜一点儿 พี便宜一点儿เคนาะจ่าย给我便宜一点儿แปลว่าุดให้คอยอีกแน่เออรุดให้คอยอีกแน่อ่าความหมายเขารุดให้แล้วแต่ว่าเขาบอกให้เขารุดอีกตื่มเนาะบอกให้รุดอีกตื่มโอเคเนาะต่อไปมือนี้มีรุดราคาบอกอ่าสมมุติเราถามว่ามือนี้มีรุดราคาอ่าเพราะว่าเครื่องสินค้าเนาะบางมือมันเถอะ เขามีโปรโมชั่นมีลดราคาสมมุติว่าเนาะเขาก็เลยต้องเขาชี้ซื้อเขาก็ต้องเลยถามว่ามื้อนี้มีลดราคาบ่เนาะภาษาจีนว่าว่า今天有打折吗？打折ไหมตาเจอนม่ยังลดราคาเนาะตาเจอต打าเจอแปลว่าลดราคาโอเคเนาะินเทีย今天ยต折าเจป๊ะวามื้อนี้มีลดราคาบ่หรือว่าวง่ายๆก็คือ มีสินค้าลดร,ราคาบ่โอเคเนะานะเลยเนาะต่อไปส่วนลดราคาเท่าใดสมมติเขาว่ามีลดราคาเนาะเขาถามเมื่อกี้เนาะแต่เขาก็ถามต่อว,ว่ามีส่วนลดราคาเท่าใดเนาะเพราะว่าเขาลดราคาในส่วนหลายแม่ลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเขาก็เลยถามว่ามีส่วนลดเท่าไนะา 6, หร่เนาะตาตัวสาวเสือตา ตัวเสาเจอเห็นบ่打เนี่ยมันสามารถแบ่งกันได้นะเบือนนี้กัเบือนนี้ทางกลางใส่คำว่าตัวสาอ่าตัวเสาร์เยอะตดตัวเสาเยอวส่วนลดราคาเท่าใดโอเคเนาะส่วนลดราคาเท่าใดต่อไปอ่าคำว่าต่อเนาะหัวเออคว่าต่อไข่ซื้อสมตัวุดได้เท่าใด สมมติเราซื้อสามตัวให้เขารุดได้เท่าไหร่หรือเราซื้อสองตัวเราก็ใส่สองตัวใส่นี่เนาะขันสามตัวก็ใส่สามตัวคืออาจารย์ตัวอย่างนี่เป็นตัวอย่างสมมติว่าเรานี่ซื้อสามตัวเขารุดได้เ่าไดอ่าภาษาจีนว่าว่าหม买三件ยนแปลว่าสามตัวเนาะยนแปลว่าหนึ่งตัวยนแปลว่าหรือว่ายนแปลว่าสองตัวเพราะฉะนั้นเยนแปลว่าสามตัว หนึง่งเพียนอีาืมเขียนว่าไมเนาะว่ามาสามงเพียนอี่าค่อยซื้อสามตัวลดได้เท่าใดอ่าค่อยซื้อสามตัวความหมายว่าค่อยซื้อหลายจะลดได้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าคันซื้อดำตัวสองตัวบางเธอเขาลดได้แต่เขาซื้อหลายบางเธอเขาลดได้นะเขาบอว่าค่อยซื้อสามตัวจะลดได้เท่าไหร่เขียเนาะ ต่อไปอ่าสมมุติเฮาอยากถามว่ามีสีอื่นอีกบ่อ่าเฮาอยากถามเขาว่ามีสีอื่นอีกบ่อ่าภาษาจีนว่าว่า有其他คำว่าฉีทาแปลว่าอื่นหรืออื่นๆนั่นเนาะหหยยาานนเเซอ颜色颜色 m e a n i n งสีเติมมาบ่อ่าอ่านเป็นประโยคเนาะแปลเป็นประโยคจึงเข้าใจเนาะ有其他颜色的嘛 有其ีทายันส์์เดมไว่ามีสีอื่นอีกบ่สมมุติว่าเขาจับมี่ส <si> ีเียวสีแดงให้เขาเบิ่งเขาก็ถามเขาเือเธอเาจเบิ่งสีอื okay. ่นมันทึกตาทึกใจเนาะมันหายเนาะเขาก็ถามว่า有สีท色ยันเดอมั้ว่ามีสีอื่นอีกบต่อไปและสมมุติว่าเขายากถามว่ายังมีแบบอื่นอีกบ ราะว่าเครื่องนุ่งแน่นอนเนาะมันมีหลายแบบหลายรูปหลายขนาดเนาะยังมีแบบอื่นอีกป๋อ,อเขาเขาว่าว่า,วาหายอยู่ชี้ท่าขวานจะมาเขามาขวานในที่นี้จะแปลว่าแบบเนาะหายอยู่ชี้ทาขวานจะมาเขแปลว่ายังมีแบบอื่นอีกป๋เนาะอันนี้ก็เป็นการถามเนาะถ้าสมมุติเขาอยากถามว่ายังมีเบอร์อื่นอีกป๋เขาก็ต้องใส่ที่นี่เนะาะเขาหมาเนะาะเขาหมา ไปว่าเบอร์เขาก็ใส่เบอร์ที่นี่เนาะชี้ทาเขามาใส่จุดนี้เด้อบอมแมนกลัวมทั้งนั้นอะใส่จุดนี้ใส่ขวัญเนาะอันนี้ก็เป็นการแนะนำเนาะว่าเอาสามารถเปลี่ยนเนาะประโยคประโยค,โยคนึงเขาสมาัตเอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้ก็เป็นความหมายตัวใหม่เนาะเขาสามารถสลับได้บอมแมนว่ามันสิตายตัวเนี่ยนี้เนาะโอเคเนาะต่อไปอันนี้แมนลดได้สุดๆแล้วอันนี้มันเหมาะสำหรับเมคาเนาะ อันนี้แม็นรุดได้สุดๆแล้วสมมติว่ารุดได้ที่สุดแล้วเนาะรุดอีกบ่ได้แล้วคอมหายนะแต่เราให้มวลหูเนาะเราให้ลูกค้าฟังแรงมวนเนาะถ้าจีนว่า这个这个แปลว่าอันนี้最便宜的了啊这个最便宜的了这个แปลว่าอั百万安尼最สุดๆหรือว่าที่สุด便宜的了ถึกสุดๆแล้วรุดได้สุดๆแล้วเนาะง่ายๆเนาะ ลุดได้สุดๆแล้วหรือว่าลุดได้หลายที่สุดแล้วประมาณนี้เนะานะใช่ไหมวะเจอก็จุยเพียนอีเด้อล่ะเจอก็จุยเพียนอีเด้อล่ะโอเคถัดไปเกอบยูฮานเจ้านี่มิติคูงามๆอ่าสมมุติว่าเห็นเกอบอลไรบนี้เนาะเสืออื่นๆเห็นเกอบเกอบยูฮานเจ้านี่มิติคูงามๆอ่าใช่เริงวะนี่จอหลี่ นี่เจ漂亮，เขีย很漂亮นี亮่เ哦，ลีเขียน很漂亮ีแ่เกบเียตัวนี้่เกบเพียวแรงแปลว่างามๆไม่ได้คู่งามงามๆหลายเนาเความหมายก็คือว่าเจ้าที่นี่ก็ความหมายก็คือห้ามอยู่ในห้างเจ้านี้นม่ไเกือบคู่คง,างามประมาณนี้เนาะต่อไป เบื้องก่อนกไ็ได้เจ้ามักคู่ใดอันนี้ไม่ค่ามากกว่านะเบื้องก่อนกไ็ไดเจ้ามักคู่ใดเบื้องก่อนก็ไดเจ้ามักคู่ใดภาษาจีนมาว่าหนีข้านปะหนีข้านปะเบือ้องก่อนอ่าเบื้องแม่ประมาณนี้แล้วเบื้องก่อนแม่สี่ฮวนหนาอีช,ช่วงอ่า่วงแปลว่าคู่เพราะฉะน,นั้นเกือบต้องว่าเป็นคู่เพราะฉะนั้นเนาะในที่นี้จะแปลว่า เบิ่งก่อนก็ได้จอมมักคู่ใดเนาะภาษาจีนเนาะวะนี้ค่านป่ะซี่ฮ้วนน่ะอีชวงอ่าซี่ฮ้วนน่ะอีชวงเป๊ว่ามักคู่ใดนั่นเองเนาะมักคู่ใดโอเคต่อไปต่อไปเนาะคู่นี้ราคาเท่าสมมุติเฮาจับคู่นึงขึ้นมาเนาะเฮาถามว่าคู่นี้ราคาเท่าเกือบเนาะราคาเท่าเจ้ออีวงอ่าเจ้ออีวง 多少,多,少 OK, okay. 多少钱？多少钱？后给我那卡套来呢？这一双白话，那卡，吧？酷尼那卡套来，OK 呢？酷尼那卡套来，这一双多少钱？嗯，后买好加码了，加码个铺单。呢，加码。马。这呢？那卡套来？好，他好他了，喏。但是，后加个我酷来呢？OK 呢？再拜。 ແມ່ນເຈົ້າໃຊ້ເອງບໍ່ອັນນີ້ລູກຄະອາແມ່ຄ້າມັກເວົ້າເນາະແມ່ນເຈົ້າໃຊ້ເອງບໍ່ອາແມ່ນເຈົ້າເປັນຄົນໃຊ້ເອງບໍ່ຄວາມໝາຍນັ້ນເນາະຊືນີ້ຕົນເອງຍ່ອມດມາອືຊືນີ້ຕົນເອງຍ່ອມດມາຍ່ອມແມ່ນຫຍັງໃຊ້ເນາະຊືជីຍ່ອມແປວ່າໃຊ້ເອງອາຊືປມ່ນຈົ້າບນ ประโยคที่ควรหูเนาะแม่นเจ้าใส่เองบ่แม่ค้าเขามักถามเนาะอันนี้ต้องได้เรียนหูไว้ก่อนเนาะต่อไปหลังจากที่เปิงหลายๆอย่างแล้วจบเนาะทุกอย่างแม่นตกลงเอาสมมุติเอา2-3อาันเนาะและสุดท้ายจะถามเรื่องราคาและบาททั้งหมดราคาเท่าใดร่ฮะเพราม่เฮาซื้อมาประมาณ2-3อันเนี่ยหลายๆอย่างเนาะเฮาก็ถามว่าทั้งหมดราคาเท่าใด นอ,อนอก็เช่จริงนะว่าทัะ一共多少钱嗯一เ别话นแปลว่าราคาเท่าไหร่啊一共多少ว่าทั้งหมดรา,าคาเท่า,ไ,าทหๆๆๆๆไหร่าอันนี้แมนเจ็ประโยคการต่อราคาเครื่องที่ควรหูเนาะโดยเฉพาะอผู้สาวโยผู้นุ่มเนาะมักไปซื้อเครื่องซื้อของเนาะก็ต้องหูกรต่อราคาเนาะ เือลบน้ำค้นจีนเพื่อต่อราคาให้สะดวกขึ้นเนาะขอขอบใจ